Hi สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูมาจินะคะในคลาสที่แล้วเราเรียนเรื่องสีกันไปแล้วใช่ไหมคะ ยังมีใครจำได้กันไหมคลาสที่แล้วเราก็เรียนเรื่องสีแล้วก็คำศัพท์ของสีไปแล้วใช่ไหมคะคลาสนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องรูปร่างค่ะ มีใครรู้จักรูปร่างอะไรกันบ้างไหมเอ่ย ถ้าใครไม่รู้จักวันนี้เราก็ไปรู้จักพร้อมกันเลยค่ะ รูปร่างแรก circle วงกลม lane วงรีรูปเลน oval วงรีรูปไข่ ในคำศัพท์ต่อไปจะเป็นคุณครูพี่ซันมาสอนนะคะ
ครับสำหรับสามเหลี่ยมนะครับ triangle นะครับ แล้วก็สำหรับสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ right triangle ครับผม สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า rectangle สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ square ครับผม
แรมบัส สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน พาราเลโลแกรม สี่เหลี่ยมด้านขนาน แทรปซอยด์สี่เหลี่ยมคางหมู เพนตากอน ห้าเหลี่ยม
ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเอสทากอนหกเหลี่ยม เฮกซากอนเจ็ดเหลี่ยม ออคทากอนแปดเหลี่ยม เดคากอน10เหลี่ยม และโดเดคากอน12เหลี่ยมค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิครูปร่างของครูพี่กุ้งนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ค่ะ ครูกุ๊กกิ๊กนะคะ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องเทคนิครูปร่างนะคะ เทคนิคแรก Graph Paper Art ค่ะ เป็นศิลปะจากกระดาษกราฟค่ะเทคนิคที่ 2 Shape Sorting Activity ค่ะ กิจกรรมคัดแยกรูปร่าง เป็นกิจกรรมการที่ให้รูปร่างมาและให้เด็กคัดแยกค่ะ Animal Drawing Using Shape ค่ะ เป็นการวาดสัตว์โดยการใช้รูปร่างมาวาดสัตว์ค่ะ Shape Craft DIY เป็นการนำรูปร่างมา DIY ทำสิ่งของต่างๆ ค่ะ Shape Worknest คือการทำแผ่นผลงานรูปร่างค่ะนำรูปร่างต่างๆ มาทำเป็นแผ่นผลงานค่ะ
วันนี้เป็นไงกันบ้างคะ ได้รู้จักรูปร่างกันไปตั้งเยอะเลย ก็ขอให้นักเรียนนำไปศึกษาต่อนะคะ ในคลาสนี้คุณครูก็มีคำศัพท์มาประมาณนี้ ก็ใครอยากศึกษาต่อ หรืออยากทำความเข้าใจมากกว่านี้ก็สามารถบอกคุณครูได้ เดี๋ยวคุณครูส่งคลิปย้อนหลังไปให้ค่ะ แล้วก็เจอกันคลาสหน้านะคะ บ๊ายบาย